พาหมาน้อยมากินชาบูครับ
Oh, a lot of curry now. Mm.
แบบนี
A lot more taste now, huh?
้ พามากินข้าวข้างนอก พาลูกเปลี่ยนบรรยากาศ เพิ่นกับหม่ำเอาหม่ำเอา พอลูกอ่อน สวัสดีครับทุกคนครับ หนูหม่ำเก่งไหมครับ ซ้อมไว้ครับ เดือนหน้าก็จะถึง birthday แล้วครับ ส่วนของพี่ชุดก่อน ไล่ๆกัน แต่ห่างกันสิบปี
That's it.
ที่โลตัสชุมแพครับผม บรรยากาศกำลังชุลมุนวุ่นวายเพราะว่า แต่ละคนหิวจัดครับ แม่ก็กิน กินไปเว้าไป
Mm.
อันนี้เก็บภาพอันนี้สำหรับเก็บภาพ อันนี้สำหรับถ่าย
Mm.
ถ่ายภาพ
I'm sorry. You want curry again?
ก็คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
Coming up. The same mom, you not get food in mouth immediately, then you get angry too.
<laughs> โอ้เมามอยฉัน อืม แม่ไม่ได้กินแม่จะโมโหหิว
แม่
ครับ
สั่งเพิ่มสั่งเพิ่ม
สั่งไหมลูก เรียกคนเลย เอาอะไรหนูก็เขียนติ๊กติ๊กเลย คนไม่เยอะผู้จัดการร้านก็
Oh,
บริการ ดูแลดีๆครับ
good over here.
ปกติจะมี รันวิ่ง แต่วันนี้ไม่มี เพราะว่า ลูกค้าไม่เยอะแล้วก็เขาก็ค่อนข้างจะเซฟครับ
เนี่ย หมดเวลาตอนบ่ายสามห้าสิบเจ็ดอีกชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ยลูกก็ได้กินเลยลูก แม่ก็จะกินเหมือนกัน
กิน
มากินน้ำกันจ้า
เหรอ
Curry fish, that's a hit.
คุณนะคุณกินมังมาน้อยชุตเตอร์กินกับมาเตอร์ แม่เห็นแม่ก็มีความสุข
Uh, let me see. Let me see. Yum.
สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อมากินนำกัน วันนี้ ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ